ห่อหมกหน่อไม้ส้มพุงปลากดกระทงใบตองค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีกระเพาะปลากด น้ำยะนาง น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ใบแมงลัก ต้นหอม อันนี้ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือเคียใช้ข้าวเหนียวดำค่ะ ใช้ข้าวเหนียวดำนะคะ วันนี้เคียจะนึ่งในใบตองในใบตองนะคะ ในกระทงค่ะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้เคียจะใส่กระทง นี่กัดเองนะคะ นี่เวลากัดด้านในไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ไม้กัดแหลมๆเวลากินแล้วมันอันตราย กัดด้านนอกนะคะ กัดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ กระทง ห่อหมก หน่อไม้ส้ม ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ ก็มาผสมเครื่องกันก่อนเลย หน่อไม้ส้มครึ่งกิโล พวงไข่ปลา2 ขีด พริก 20 เม็ด แล้วก็ตะไคร้2 ต้น หอมแดง1 หัว น้ำยะนาง ครึ่งลิตร น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง 4 ช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรส ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือประมาณ2 ช้อนแกง ข้าวเหนียวดำค่ะ ชะอม1 ขีดใส่ลงไปเลย ใบแมงลัก1 ขีดใส่ลงไป ต้นหอม1 ต้นค่ะใส่ไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลงซึ้งนึ่งเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ กระทงต้องกัดข้างนอกนะคะ ไม้กัดต้องอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ข้างในเวลาเรากินแล้วจะอันตราย นี่ค่ะ ว้าย ร้อน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย